จะเล่าเรื่องให้น้องฟัง
โอ้ย
เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็เดินเตะฝุ่นไปวันๆเหมือนพวกน้องนี่แหละ
เออ
ไม่มีงานไม่มีการทำก็เลยเห็นกองอำนวยการรับสมัครทหารตรงนี้
อืม
ก็เลยเข้ามาเป็นทหารในเมืองหลวงจนวันนี้เลยวันนี้ถึงวันนี้เลย
เออ
พี่จึงกินตำแหน่งเป็นถึงแม
เฮ้ย
่
มึงจะทำอะไรมึงจะไปบอกมันมันจะยิงมาฟันถ้ามันนั้นมาเจอมึงหากมันตามมาพบมึงนั่นแหละคือศพที่หนึ่งเสร็จจะฆ่ามึงมันถึงจะฆ่ากูโกหกโกหกไว้โกหกโกหกไว้พูดอะไรทำอะไรไม่ต้องบอกโกหกโกหกไว้โกหกโกหกไว้พูดอะไรคิดอะไรไม่ต้องบอกแท้แด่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  อย่าบอกมึงอย่าบอกมัน
มึงจะร้องเพลงทำไมเติ้ล
อะไรของมึงเนี่ย
กูกูอารมณ์ดีไงเพื่อนสติงอยู่กับสติงกูอารมณ์ดี
ไม่ต้องร้อง
เออรู้แล้ว
ฉากนี้ไม่ต้องร้อง
เออรู้แล้ว
มันมันบ้าปะเนี่ย
พี่ครับ พี่ได้สมัครทหาร
ใช่
ตอนนี้พี่เป็นตำแหน่งเลยเหรอครับ
พี่มีตำแหน่งเลยรู้ไหมตำแหน่งนี้ได้มายังไง
เออเออเออ
เพราะในวันหนึ่งเนี่ยแม่แม่ทัพเขาป่วยฉันเนี่ยก็เลยอาสาไปทำศึกแทนพอไปทำศึกแทนมีชัยชนะจึงได้กินตำแหน่งเป็นถึงแม่
เล่าเลยเล่า
มันถามชื่อมึงมึงอย่าเพิ่งบอกมันมันจะยิงจะฟันถ้ามันนั้นเจอมึง มันตามมาพบ มึงคือศพที่หนึ่ง อาเสร็จจากฆ่ามึง มันถึงจะมาฆ่ากูตายซ่าอยู่แล้วรู้รอดตายซ่าอยู่แล้วตลอดห้องนี้ไม่รอดมันยืนมองอยู่ตายซ่าทั้งมึงทั้งกูตายซ่าทั้งมึงทั้งกูแต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง เอ้ยมึงอย่าบอก
จะไปตบมือให้มัน
อย่าบอก
อะไรของมันวะ
ไอ้เติ้ลมึงร้องเพลงทำไมเนี่ย
เออ กูอารมณ์ดีเพื่อน
กูจะเล่นลิเก
ไม่บอก
เออ ไปตบมือให้มันมันก็ยิ่งร้องเพลงไปใหญ่เลย
อย่าอย่าบอกเนี่ย
มึงไปบอกคนดูที่ชอบเนี่ยร้องเพลงร้องฉากหน้า
เออ เออเดี๋ยวลองลองฉากหน้า
ฉากนี้ไม่ต้องร้อง
เออไม่ต้อง
ผมเนี่ยเก็บความแค้นมาเป็นสิบปี
อืม
ผมหวังเนี่ยนะเข้าเมืองหลวงมาผมจะมาตามฆ่าบุคคลคนหนึ่ง
อืม
นั่นคือใครรู้ไหมพี่
ตามหาใครอะน้อง
ผมเนี่ยมาตามฆ่าไอ้แม่ทัพมนตานี่แหละพี่
ดุจจะทาไว้ชัยชัยโย เอาไอ้สัตว์บอกดิเอาคุยกับมันดิคุยคุยดิคุยกับมันเออคุยคุยเลย
กูเหรอกูเหรอ กูเหรอ
อยากตายนักมึงนั่นแหละ
กูเหรอ
เออมึงเลยไปที่คุย
อะไร
พี่
กับมัน
เออก็ก็
คุย
โอ้โอ้โอ้มีดมีดมีด
คุย คุย ไอ้สัตว์ตายซะ
อะไรเนี่ยพี่
กูห้ามแล้วห้ามอีก
พี่เป็นอะไร
เป็นอะไรของมันวะนะ
ตายซะตายซะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
น้องเอา น้องเอาเอามีดไปไกลพี่ไม่ชอบมีดอะน้อง
ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะแค้นมาเป็นสิบปี
อืม
ผมหวังเนี่ยนะเข้าเมืองหลวงมาผมจะมาตามฆ่าบุคคลคนหนึ่ง
อืม
นั่นคือใครรู้ไหมพี่
ตามหาใครอะน้อง
ผมเนี่ยมาตามฆ่าไอ้แม่ทัพมนตานี่แหละพี่
ดุจจะทาไว้ชัยชัยโย เอาไอสัตว์บอกดิเอาคุยกับมันดิคุยคุยดิคุยกับมันเออคุยคุยเลย
กูเหรอกูเหรอ กูเหรอ
อยากตายนักมึงนั่นแหละ
กูเหรออะไร
เออมึงเลยไปที่คุยกับมัน
พี่
เออก็ก็
คุย
โอ้โอ้โอ้มีดมีดมีด
คุยคุยไอสัตว์ตายซะ
อะไรเนี่ยพี่
กูห้ามแล้วห้ามอีก
พี่เป็นอะไร
เป็นอะไรของมันวะนะ
ตายซะตายซะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
น้องเอา น้องเอาเอามีดไปไกลพี่ไม่ชอบมีดอะน้อง
ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ